ค่ะในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีชื่อของเด็กอยู่ด้วย อย่างเช่นผู้ปกครองรับรายงานไปวันนี้วันอาทิตย์ ก็จะนัดในกลุ่มอีกอ่ามาอาจจะมารับที่โรงเรียนหรือนู้นอาจจะไปส่งให้ที่บ้านค่ะ อันนี้ก็ครูก็จะบันทึกเป็นสัปดาห์ไปค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบบันทึกการเข้าเรียนนะคะแบบบันทึกการเข้าเรียนนี้ก็จะมีตารางค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธินาถสุขเสริมค่ะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ค่ะ ปีนี้ได้รับเกียรติให้มาเป็นประจำชั้นป หก ค่ะ ค่ะ จากป หก นะคะ ปีนี้มีจำนวน สิบ คนนะคะ เอ่อ จากการจัดการเรียนการสอน อ่า เรียนทางไกลในปีนี้นะคะ คือจากออกไปสำรวจพื้นที่ความพร้อมของเด็กๆทั้ง สิบ คนนะคะ คือเด็กๆส่วนใหญ่แล้วอาศัย อาศัยอยู่กับบิดามารดาจำนวน หก คน อ่า อยู่กับคุณตาคุณยาย อ่า สามคน แล้วก็ อ่า ไม่มีผู้ปกครองดูแลเนี่ย หนึ่งคน คือ คือไม่ ไม่มีผู้ปกครองดูแลก็คือหมายความว่า คือ อ่า พี่ชายต้องออกไปส่งของต่างจังหวัดเป็นหลายอาทิตย์ แล้วก็น้องขิมเนี่ยจะอยู่บ้านคนเดียวค่ะ จากปัญหาที่พบนะคะ อ่า จากที่ออกเยี่ยมบ้านหนึ่งเด็กจะเรียนแค่หนึ่งชั่วโมงในช่วงเช้า หลังจากนั้นเขาก็จะไม่เรียน ใบงานก็จะไม่เสร็จค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วผู้ปกครองออกไปรับจ้างนอกบ้าน ปล่อยให้เด็กๆเรียน DLTV หรือ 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 หรือเรียน หรือเรียนผ่านทีวีเนี่ยตามลำพังโดยไม่มีการควบคุมทำให้เด็กไม่ให้ความสนใจค่ะ สำหรับเด็กป หก ในรุ่นนี้เป็น เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ พูดยาก ชอบออกไปข้างนอกไปช่วยงานพ่อแม่อย่างยก ยกตัวอย่างเช่นกรณีน้องบีม น้องบีมจะเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง หนึ่ง พ่อแม่มีอาชีพขายของเก่า ต้องไปเก็บของเก่าช่วยแม่ขาย สอง เวลา อ่า ใกล้พักเที่ยงหรือบ่ายโมง น้องบีมจะต้อง อ่า นำวัวไป ไปให้น้ำวัวนะคะ คือ คือช่วยงานบ้านค่ะ นี่คือกรณีน้องบีม กรณีที่สองคือกรณีน้องท็อป อ่า น้อง น้องท็อปจะไม่เข้าเรียนเลยตั้งแต่สัปดาห์แรกค่ะ ได้ติดต่อสอบถามไปที่ผู้ปกครองแล้ว ผู้ปกครองบอกว่าก็ กวดขันแล้วแต่ควบคุมไม่ได้ ผู้ปกครองเลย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 บอกว่าเรียนในห้องเรียนดีกว่า ดีกว่าให้เรียนอยู่ที่บ้านค่ะ ก็ข้อมูลของป หก ก็มีหนักๆก็มีอยู่อยู่อยู่สองเคสก็คือกรณีน้องขิมกับกรณีน้องท็อปที่ที่ไม่ค่อยได้เข้าเรียนเลย แล้วก็อ่าส่วนอีกกรณีคืออีกกรณีหนึ่งคือไปเรียนกับเพื่อน ไปไปเรียนกับเพื่อนนี้มีอยู่สามคน น้องเดนอ่าน้องภูมิ แล้วก็น้องปกป้องจะมาเรียนด้วยกันทุกวัน แต่จะเรียนแค่แค่ภาคเช้า ภาคบ่ายเขาจะไม่เข้าเรียนค่ะ นี่นี่จากจากที่ออกเยี่ยมบ้านและได้สอบถามคุณตาคุณยายนะคะ เพราะว่าว่าคุณคุณแม่น้องเด่นเนี่ยเขาออกไปทำงานนอกบ้านอ่าส่วนอีกกรณีหนึ่งของน้องข้าวปุ้นแม่อ้วน อันนี้แม่อ้วนดูแลเป็นอย่างดี แม่อ้วนสามารถจัดแจงอ่าชั่วโมงนี้ป หก เรียน น้องข้าวปุ้นเรียน ชั่วโมงต่อไปจะเป็นน้องปั้นเรียนป ห้า แล้วชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นอ่าป สี่ น้องดัมเบลเรียน เพราะว่าแม่อ้วนจะจัดการเรียนการสอนอยู่สามระดับชั้นค่ะ แม่อ้วนจะดูดูแลผลัดเปลี่ยนเป็นชั่วโมง อันนี้ยอดเยี่ยมค่ะ แม่อ้วนดูแลลูกหลานได้ดีมากค่ะ แล้วก็ส่วนน้องพิซซ่า น้องพิซซ่าอ่าอยู่กับพ่อและแม่ก็เข้าเรียนทุกวันค่ะ น้องพิซซ่า อันนี้น้องพิซซ่าเข้าเรียนทุกวันทุกชั่วโมง แต่ใบงานก็เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้าง เพราะว่า DLTV เรียนบางทีไม่ทันหนึ่งละเด็กไม่เข้าใจค่ะ ครูต้องมาสอนเพิ่มเติม อันนี้คือไม่ไม่ได้เรียนอยู่ในห้องเรียน แต่ถ้าอยู่ที่บ้านแม่ก็ไม่สามารถที่จะสอนได้ เพราะว่าแม่ต้องอ่าออกไปธุระนอกบ้านอ่าต้องไปทอผ้าบ้าง ไปให้น้ำวัวบ้าง คือไม่ได้ดูแลลูกหลานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นป หก และครูประจำชั้นป หก ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ